หูยแตนต่อย
ต่อหรือเปล่า
แตนต่อย
สองดอน
แตนต่อย
ตามลงไปนี่เลยมันตาม
เดี๋ยวพูดมา
ตามไฟไงยอด
แตนต่อย
เมื่อกี้มาปวดเหมือนกันครับปวด ตอนนี้มาหายละ
ก็ สรุปว่าเป็น อุ้ย
ผมไม่ยาวอ่ะ
โพรงนี้นะครับ
โอเค
โพรงนี้ที่พวกเราขึ้นมา ในวันนี้ก็ตกลง สำรวจแล้วนะครับลงไป
อันนี้ด้วย
90ลงไป90เซนไม่ใช่90เมตร <laughs> ลงไป90เมตร ลองแยกทั้งซ้ายขวา นะครับก็ เป็นผล ตันนะครับเราได้ทำเครื่องหมายไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ มีข้อมูล ไหน ผาฮินะครับ ผาฮิมูเซอร์
ไม่ใช่มูเซอร์ครับมูเซอร์อาคาครับ
ผุยอาคา
อาคา อาคาใช่ แต่ว่าพายุมูเซอร์มูเซอร์
ยอดลงไปแล้ว
ไปลงไป
ยอดลงไปก่อนเลย
ลงเลยลงเลยไปเลย ได้ไหมวินดีเซล
มองเห็น
โอเคไหมนะลุง ระวังด้วย จากความสูงนะครับ800เมตร นะลุงเชือกเถาวัลย์คล้องไปอีกเส้นหนึ่ง ไหวใช่ไหม น้าอ้นได้ไหมใช่ไหม โอเคค่อยๆนะน้าอ้น วินดีเซลนะครับ เดอะล็อกดีกว่าเดอะล็อกผมให้น้าอ้นไปเดอะล็อกแล้วกัน ไหนเงยหน้าขึ้นมาหน่อยได้เดอะล็อก นี่เห็นไหมเดอะล็อกยังไหวนะครับ
ไหวครับ คำว่าอ้นไม่เคยถอย
เมื่อวานนี้ก็ไปในถ้ำกับเรานะครับไปถึงโถง2เหมือนกัน วันนี้ขึ้นเขา เดินเท้านะครับเดินเท้าเดี๋ยวผมให้ดูว่าสูงขนาดไหนเราเดินเท้ากันขึ้นมา ต้องบอกว่าเป็นความพยายามของทุกทีมนะครับนู่นนะครับพี่ท็อปพี่ไทยอยู่ข้างหน้าโน่นครับ พี่บิน เอกพันธ์ นะครับ แล้วก็กำลังอาสาสมัครของโรคอยู่วันนี้เราเมื่อเราได้ข้อมูล อันไหนนะครับที่เป็นประโยชน์เราก็ ข้อมูลไหนก็ตามที่ ส่งมาให้เราก็ไม่ ละความพยายามนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยพรานบุญนะครับมาบอกเราว่าโพรงนี้เป็นโพรงที่ อยากให้มาลองลงไปดูหน่อยเพราะว่าเป็นหนึ่งโพรงที่ อาจจะมีความหวัง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับถึงแม้จะ ลงไปแล้ว อยู่บนนี้ฟ้า ก็หึ่มเลยนะครับ และตอนนี้มีลมเย็นๆมา ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า แต่ว่า ก็มืดแล้วนะ ถ้าผมดับไฟนี่บอกได้เลยว่า
เอาหมกดถึง6 โมงแล้วนะ
6 โมงแล้วครับ ทุ่มแล้วใช่ไหม
ทุ่ม 15ครับ
ทุ่ม 15
ส่องไฟเข้าอุโมงค์เลยครับ
19 นาฬิกานะครับ นี่คืออุโมงค์ ตกลงเป็นผาฮิอาขานะ
ครับผมพายุอาคาครับผม
ผาฮิอาขา ผาฮิอาขา
ยอดเราเหลือกี่คนอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฮ้ยพี่เอาตรงนี้
เหลือ9 คน
เอาตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7คนนะ
ได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ ฟ้ากระหึ่มแล้วนะครับ
ค้างรอแล้ว ก็จะโตแล้ว
แต่ตอนที่เรา กำลังสำรวจกันอยู่เมื่อกี้นะครับ มีค้างคาวบิน สวนเราลงไป
มันอยู่ข้างในแหละ
นะครับ เราก็ มีความหวังเมื่อสักครู่ นึกว่าจะเป็นข่าวดี
ตรงนี้แต่ก่อนมันก็เคยเป็นโพรง
นอนไหวใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องไต่เขาลงไปแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ถือเป็นทางที่ ชันพอสมควรนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ
กล้องเดี๋ยว
ก้องเดี๋ยวก่อนดีกว่าให้คนลงก่อน แล้วค่อยโยน ก้องลงไปก่อนก้องลงไปก่อน เดี๋ยวพี่โยนให้ หินแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ หินคมมากเลย
เชื่อผมคนนี้ไม่อยู่แล้วนะ โหหินไม่คม
หินคมมาก
ให้เป็นยังไง
เดี๋ยวกล้องไปยืนนู่นก่อนแล้วเดี๋ยวให้ยาโยนเชือกให้ ได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ ฟ้าคำรามตลอดเวลาเลย
เก็บไปวะไหนพี่ยา ยาอะไรเก็บไปไม่เก็บโยนลงมาด้วยดิ โยนทิ้ง
เปล่า ถอยโยนลงพื้นให้
เดี๋ยวแป๊บนึงสาวันติดสาวันก่อน
เกียร์ถาวันให้ก่อน เดี๋ยวพี่ยอดดึงถาวันตรงนี้ให้ โอเค
เฮ้ยล่วงวะเนี่ย
เดี๋ยวหัวทิ่มลงไป ลงรูไปแล้ว ลงไปข้างล่างละ เดี๋ยวโรยตัวลงไปเอาเชือกข้างล่าง ลงไป90 เมตร เชือกลงรูไป
พงก็ยอมนะ
เชือกลงรูไป
ถ้าเจอพงก็ยอม
อย่าว่ายน้ำอย่างเดียวเอฟบอก
ใช่
ถ้าที่ไหนถึงไหนถึงกัน
เอฟมันตกใจน้ำอย่างเดียวมันไม่ได้ลึกเลย
ความสูงเท่าไหร่นะ800 เมตรใช่ไหมครับ
800 เมตรนะครับ
800 เมตรใช่ไหม เป็น100 เมตร
เอาเลย
เดินขึ้นมา วัดระดับละ800 เมตร
เมื่อกี้เราก็พ่นสีทำสัญลักษณ์ไว้แล้วจุดนี้คือไม่ต้องมาสำรวจแล้วนะ
ครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับเราได้พ่นตัว C ไว้เรียบร้อย นะครับต้องบอกว่า เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ เราได้ทำสัญลักษณ์นะครับพ่นตัว C ไว้ บริเวณ ปากถ้ำนี้เรียบร้อยนะครับก็คือ ถ้าใครมีข้อมูลแล้วขึ้นมาก็
เคลียร์
บอกได้เลยว่าเคลียร์ ถ้า G คืออะไรยา
จริงเหรอ
โก แล้วได้ไปต่อ
Go คือบอกให้ไปต่อนะครับ
เมื่อไปต่อตาม ยกเลิกแล้วน้องจุดนี้
ครับ
ปิด ประตูนี้ปิด ไปเลยครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะลงได้ไหม
ลุ้นมึงหรือลุ้นกู
ตอนนี้เรามาลุ้นดีเจเอกก่อนนะครับว่าดีเจเอกจะลงได้ไหม ส่งกำลังใจให้ดีเจเอกด้วยครับตอนนี้ดีเจเอกกำลัง
อยู่ ปลายถ้ำมาด้านปลายนะ
ตอนนี้
มาก มันอยู่ปลายถ้ำ ลงไปได้90 เมตรด้านซ้ายด้านขวาก็ลงครับ
บอก ด้าน
ไป
ไปทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับหลังจากลงไป90แล้วเราไปทางซ้ายหรือขวา
ไปใต้สายครับ
ไปซ้ายเอาไปด้านซ้ายนะครับ ลงไป90เมตรแล้วก็นักกู้ภัยลงไป90เมตรนะครับแล้วก็
เห็นดูพี่เขาลงเลย
นี่ ดูพรานบุญนะครับ มืออาชีพจริงเลยเขาดูเลยเขาลงแบบ
เอาหน้าลงด้วย
หน้าลงด้วย
ถึงแล้ว กูจะเอาหน้าลงบ้างก็
นะอย่าไป
ถ้าหน้าลงแล้วหน้าแหกนะ
<laughs> อ่ะไม่เอกลงไปแล้วตอนนี้ส่งกำลังใจให้พี่ยาด้วยครับ พี่เอกลงถึง
ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับฟ้าร้องโป้งโป้งโป้งนะครับ
ฟ้ากระหึ่มเลยนะครับ
เราต้องลงจากจุดนี้ไปอีกประมาณ800 เมตรครับ
อีกทีนี้ก็เดินเท้านะครับ
ความสูงนะครับ เดินเท้าไป
เดินเท้าครับนี่ครับ
ครับ โอเคลงไปเลยครับ
พี่หรือผมลงก่อนให้ผมลงก่อนนะ
เอาลงไปก่อนเลยครับ
โอเค เรามาดูกันว่าผม
ครับ
จะรอดไหมนะครับ
ดูแล้วกันครับ
ขออนุญาตนะ อันนี้ครับเพื่อความ โอเค
ไม่ต้องเอาหน้าลงนะครับเหมือนพาหนุ่มไม่ต้องนะครับ
เดี๋ยวทุกคนเห็น เลยนะครับว่า โชเด ถ้าพลาดก็ลงไปนู่นเลยนะครับ บอกว่าตรงนี้ พลาดไม่ได้นะครับ พลาดก็ลงไปนู่นเลย
ถ้าพลาดก็ดีอย่างนี้ผมจะให้
พี่ก็จะได้ภาพนะครับ
ได้ภาพดีๆ
เดี๋ยวก่อน เอาพี่เห็นไหม พี่ลงมา
ได้ครับ
โอเค พี่โชเด กิ่งไม้ ต้องบอกว่า
เที่ยวหน้าก็ทางนี้ครับทางนี้ครับ
จะลงทางลัดแล้วเมื่อกี้กูเยอะ
ไม่ต้องพาขึ้นแล้วครับไม่ต้องพาขึ้นไปบนแล้ว
เดี๋ยวลงไป
กำลังลงมาก
โอ้ย ลื่นมากขอบอกนะครับ
ระวังหินด้วยนะ หินไหล
สักครู่นะครับ
จอดตรงไหนวะ
นี่แหละอย่าลื่นตรงนั้นล่ะหินมันลื่น
หินมันลื่นหินมันไม่เกาะ
หีมันลื่น หีมันลื่นนะ มายา ส่องไฟพี่ก็ด้วยพี่ไม่มีไฟ โอ้ย
เดี๋ยวพอตั้งหลักได้ส่งไฟหน่อย
นะครับเดี๋ยวผมส่องไฟให้พี่ โอเคพี่มา ยาส่องไฟให้พี่ก็ด้วย ยาไปก่อนดีกว่าเฮ้ยพี่ก็หล่นแล้วเห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
ระวังด้วย ยาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวยอดส่องไฟให้พี่ ยาข้ามไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จัดไอ้นี่ดีก่อนสายพี่เดี๋ยวมันจะนี่ครับ สายนี่มันเข้าไปอยู่ในนี่ พี่เอากล้องให้ผม โอเค
สองคนอ่ะมันทัน เอากล้องไปลงด้วย
พี่ลงทางไหน ทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันลง ไม่ใช่เอากล้องพี่เอากล้องไปลงไปด้วย
อ่ะพานบุญยาส่งให้พี่ยาส่งให้พานบุญหน่อย โอเคเพราะพานบุญเขาเจ๋งมากเลยอ่ะ มาพี่
ไปเลยไปเลย
ถ้าลงทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหยอดเลย
ทางไหน ไม่ใช่เราต้องไปทางโน้น เราต้องไปทางโน้น สองคนก็ไปทางโน้นเหรอเมื่อกี้นี่แหละลาบไปเลยดูดิ นี่มันต้องขึ้นไปทางนี้ต้องขึ้นไปทางนี้
อยากรู้มากเลยว่าใครว่ายอด
ฮะ โห ใครวะเมื่อกี้สองคนลงไป
ลงนี่เหรอ
เมื่อกี้มันลงไปนี่ครับพี่ดูดิ ไอเอฟ
ไอ้เหี้ยมันไปผิดรู มันไปผิดรู นั่นแหละมาบอกว่าไปโคตรไวเลย
ไปไม่สองอะไรก็เลิกเลย บนดูกล้องอย่าให้บ้านนอนกล้อง ถือไว้อยู่ถือไว้อยู่
เสียพี่มา
คนเจ็บไม่เป็นไรอย่าให้กล้องพัง
<laughs> มีหน้าเมื่อกี้พี่เอาตัวลงมารับกล้อง
แต่มันใหญ่ขึ้นนะ
อย่าเหยียบก้อนใหญ่นะยอด
เหยียบก้อนใหญ่ก็ตกลงไปหมดแล้ว
ได้ยินเสียงฟ้าคำรามไหมครับ แต่อยู่วันนี้มองไปข้างล่างวิวสวยมากขอบอก
ชอบแบบนี้โอ้โห
ยาจะลองสไลด์โดนเขา
ก็เฮียมาสมัครนะ
อ๋อใช่ใช่
มันโอ้ ตรงเนี้ยเอามันได้หรอ
อันนี้กี่องศาอุ้ยฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าแลบ อันนี้กี่องศา
ยอดไปก่อน
ฮะ
ผมจะลงท่าเดิม
ให้ยอดไปก่อนใช่ไหม โอเคยอดนำไปก่อนนะ
เออจะไม่โดนก้อนหิน
โอเค ขอลงก่อนนะ
ทางลัดเมื่อกี้
ผ่านเอฟพาไปช่องทางใหม่
เอาระวังนะระวังตรงนี้นะ
โอ้
มันลื่น
ลื่นจริงขอบอกว่า เอาไปสุด ตอนขึ้นว่า ไอ้นี่แล้วนะครับตอนลงก็มันอีกแบบหนึ่ง ผ่านไปครับค่อยๆไปนะผ่านนะ นี่ดูผ่านก็กระโดดอย่างนั้นเลย
นี่คือการลงเขาอย่างถูกวิธีนะครับ
ไอ้ยตกออกไปดิเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง มันไปอ่ะ
แมนกิ้ง
ยอดมีต้นไม้เกาะ
แมนกิ้งไปนู่นเลยนะครับลงเหวไปเลย ต้องบอกว่า
จัดเชือกมาก่อนนะจัดนี่ เข้ามา
โอเค
แต่งานนี้
90 องศานะครับมันก็เลยทำให้ อย่าส่องไฟพี่เขาด้วย โอ้ย
คนส่องไฟวะคนส่องไฟอ่ะ
อย่าส่องไฟให้พี่เขาด้วย อย่าส่องไฟให้พี่เขาด้วย อุ๊ย
อ๋อลองมา
นี่แน่
มันลึก
มันลื่นครับ90 องศามันก็เลยทำให้พวกเรา
ลงเร็วขึ้น
ลงเร็ว <laughs> ครับ นี่ใครเนี่ย <laughs> พานเอกเป็นไงครับพานเอก
โอเคตะกี้พานเอฟแม่งคายผิดทาง
ไม่เมื่อกี้พานบอกว่าไอ้สองคนนั้นลง
ดีนะพานบุญมาเจอก่อน
ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าผ่านบุญไม่ทักไว้นู่นอ่ะพานเอฟพาไปนู่นเลย ดูนู่นครับ90 องศาเราไปลงแบบนี้เลย และลื่นมากนะครับ
ขาติดขาติด ขาติดขาติดบน
มันจะตกอยู่แล้ว
ระวังกล้องพี่นะ
ครับผม มัน ที่แล้ว
นั่นไงล่ะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมันจะสไลด์ไปกันหมด อย่าพึ่งอย่าพึ่งเบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนครับเอาขาจิกไว้
เดี๋ยวอย่าให้ลุกนะ โทรศัพท์ อีกไหม โดน
นี่ครับ ไหวไหมครับข้างบน
ไหวครับไหวครับ
ไป
แป๊บนึง
ยาไหวไหม
ไปไป
โอเค นี่หนามนะ
โหนู่นข้างล่าง
เนี่ย
โอ้แป๊บเดียว
ตรงนี้หนาม
หยุดตรงนั้นแป๊บนึงก่อน
ระวังระวัง มันลึก ตกลงไป ไม่เจ็บ โอ้
90 องศา